สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับอ่าเกตนะครับผมที่ร้าน Speedยนตการนะฮะร้านยางสวนเสือศรีราชา วันนี้ผมจะพามาดูเจ้าตัวยางตัวนี้ก็คือเขามีออกมานานแล้วแหละแต่เราเพิ่งมีโอกาสได้มารีวิวกันนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นของ Lenso ไทยนะครับผม เป็นแบรนด์ของ Lenso เองเป็นยาง Made in Thailand นะครับผม ตัวนี้ก็คือรุ่น อาร์ ที ศูนย์ เจ็ด ซึ่งจะเป็นตัวยางที่เป็นดอก เอ ที หรือ All Terrain นะครับผม อาจจะเป็นอย่างนี้เลยลายยางจะให้ดูอย่างนี้นะครับ นี่ ส่วนด้านแก้มยางเดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดรอบๆกันนะด้านแก้มยางเขาจะเป็นตัวหนังสือสีขาวนะครับผม อันเนี้ยมันเป็นสีฟ้าเพราะว่ายางมันยังไม่ได้ใช้งานพอเราใช้ยาพอเราใช้งานใส่เลยเราจะต้องเอาน้ำมาลูบมันจะเป็นสีขาวนะครับซึ่งจะเขียนคำว่า Lenso Type เนาะ แล้วก็เป็น Road and Terrain อาร์ ที ศูนย์ เจ็ด นะฮะซึ่งเป็นตัวของรุ่นนี้นั่นเองนะครับผมในจุดเด่นยางตัวนี้มันมีอะไรน่าสนใจก็คือว่ายางตัวเนี้ย เขาเรียกกันว่ายาง เอ ที แหละเนาะ อาร์ ที ศูนย์ เจ็ด หรือยางลายพรางนะครับผมลายพรางยังไง ก็คือในตัวส่วนของดอกยางเนี่ยมันจะเป็นลายพรางเหมือนกับลายทหารลายพรางเสื้อทหารอะไรอย่างนี้เลยแล้วก็ดอกยางเขาเนี่ยถ้าดอกยางทั่วไปมันจะต้องเป็นเรียบแต่นี้เขาจะมีการเล่นร่องเพื่อให้มันดูเป็นมิติมีความสวยงามมากขึ้นนะครับผมอ่า ในส่วนของดอกยางก็จะไม่ได้หนาไปนะจะไม่ใช่แบบลุยจ๋าเลยนะครับ ในเรื่องของความนุ่มความเงียบผมว่าตัวเนี้ยเขาทำออกมาก็ค่อนข้างโอเคนะในเรื่องความนุ่มนะ แต่ความเงียบเนี่ย มันก็ มันถามว่าเงียบเงียบถึงยางทั่วไปมันมันก็ไม่ถึงอยู่แล้วเพราะในเรื่องของดอก เอ ที ซึ่งเราต้องต้องทำใจนะครับคนจะใส่ต้องทำใจก็คือว่าถนนดำหรือถนนทั่วไปที่ไม่ใช่ทางดินลูกรังเนี่ย เจ้าตัวเนี้ยเขามีเสียงอยู่แล้วเนื่องจากเขาเป็นดอก เอ ที นะฮะ ในส่วนของตัวเนี้ยค่า test wear จะอยู่ที่สี่ร้อยซึ่งดอกยางเนี่ย จะนิ่มอยู่นะไม่ได้แข็งเลยนะครับผมค่า traction จะอยู่ที่ A temperature จะอยู่ที่ B นะครับผม อ่าก็คือการระบายความร้อนเขาจะอยู่ในระดับ D เนาะ พอทีนี้ในเรื่องของการรีดน้ำ รีดน้ำเนี่ยถ้าตามใบเนี่ยนะเขาแจ้งอยู่ที่ระดับ C เฮ้ยระดับนี้ผมว่าไม่น่าเกลียดนะ ระดับ C นี่ถือว่าโอเคนะครับในการรีดน้ำนะแต่ดูจากร่องมันก็น่าจะโอเคอยู่นะ ในเรื่องประหยัดน้ำมันก็ไม่ต้องพูดถึงกันดีกว่ามั้งก็อยู่ระดับ B ครับผม ส่วนอันเนี้ยเขาก็บอกว่าความดังเนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบสามเดซิเบล เจ็ดสิบสามเดซิเบล ส่วนตัวผมว่าว่ามันก็เยอะอยู่ ไหมก็ไม่นะฮะ ก็ปกติเลยนะครับผม เจ้าตัวเนี้ยเขาจะมีขอบ สิบหก ขอบ สิบเจ็ด แล้วก็ขอบ สิบแปด ขอบ ยี่สิบ ก็จะเป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหก สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด สองหกห้า หกสิบ สิบแปด สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะครับผม ในตัวเบอร์ขายดีส่วนใหญ่จะเป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ หรือ เจ็ดห้า นะครับ ขอบ สิบหก นะ กับขอบ สิบเจ็ด เพราะว่าส่วนใหญ่ขอบ สิบแปด ก็มีบ้างปะปาย แต่ก็ลูกค้าก็จะไม่ได้นิยมมากนักนะครับผม ก็ ลองเลือกดูเลือกใช้กันเอานะครับ ตัวนี้เป็นยางแบรนด์ไทยของ Lenso แน่นอน Lenso เป็นคนผลิตเองนะครับเขามีการรับประกันด้วยเนาะ อ่า คือซื้อปุ๊บเราจะต้องให้ลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับประกันผ่านเว็บไซต์ Lenso โดยตรงนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับของ Lenso